GIFF News.
พบกับ GIFF News กับดิฉันกษมน วิเศษอนุพงศ์ค่ะ เรายังคงอยู่กับสาระกิจกรรมดีๆของกิฟฟารีนที่นำมาฝากกันค่ะ เริ่มกันที่สาระน่ารู้เกี่ยวกับ BB Cream ค่ะ BB Cream นะคะ เป็นครีมปรับสภาพผิวหน้าให้เนียนใส เน้นปกปิด ซึ่งดูธรรมชาติกว่ารองพื้นค่ะ เนื้อบางเบา เกลี่ยง่าย ทำให้การแต่งหน้าดูเป็นธรรมชาติ BB Cream จะช่วยปรับสภาพสีผิวให้เป็นปกติค่ะ และยังปรับให้ได้เข้ากับทุกสีผิวด้วย ดังนั้นจึงเป็นครีมที่ไม่มีเฉดสีให้เลือกค่ะ จริงๆแล้วนะคะ BB Cream ไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากประเทศเกาหลีอย่างที่ทุกๆคนเข้าใจค่ะ จริงๆแล้วจุดกำเนิดของ BB Cream นั้นมาจากประเทศเยอรมนีค่ะ แรกเริ่มเลยค่ะ BB Cream เป็นครีมที่ผลิตขึ้น เพื่อคนที่ทำการรักษาเลเซอร์บนผิวหน้าค่ะ โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังโดยเฉพาะเป็นผู้คิดค้นขึ้นนะคะ เพื่อใช้ BB Cream ชนิดนี้ ปกปิดรอยบาดแผลที่เกิดจากการรักษา แต่ต่อมาค่ะ สาวสังคมชั้นสูงของเกาหลีนั้นได้นำมาใช้กันอย่างแพร่หลายทำให้ BB Cream เป็นที่รู้จักกันมากขึ้นในหมู่สาวเอเชียค่ะ ประโยชน์ของ BB Cream ค่ะ ใช้สำหรับปกปิดริ้วรอยแผลเป็นจากสิว รอยกระ รอยฝ้า จุดด่างดำ และปกปิดริ้วรอยบนใบหน้าค่ะ ช่วยปรับสีผิวใบหน้าให้กระจ่างใสเรียบเนียน และยังช่วยควบคุมความมันได้ยาวนานขึ้นค่ะ จากนั้นค่ะบีบ BB ครีมขนาดเท่าเม็ดข้าวโพด แล้วเกลี่ยเนื้อครีมให้ทั่วใบหน้า ถ้ารู้สึกว่าเนื้อครีมขาวไปก็ให้เกลี่ยเบาๆทั่วใบหน้าจนกว่าเนื้อครีมนั้นจะเข้ากับสีผิวเดิมค่ะ แล้วใช้แผ่นฟิล์มซับมันซับความมันส่วนเกินออก จากนั้นค่ะปัดแก้มและลงแป้งฝุ่นทับค่ะ เพื่อลดความมันเหนอะหนะของเนื้อครีมค่ะ กลับมาพบกับสาระน่ารู้ดีๆได้ใหม่ใน GIFF News ช่วงต่อไปค่ะ
GIFF News.